รับเข้าสู่บ้านสวน Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนนะคะ เพื่อนๆดูดิคะ เก่งบอกได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะคือดินนะคะคือที่ดินของเราเนี่ยค่ะ มันกำลังจะตกลงไปแล้วนะคะ เพื่อนๆมันกำลังจะตกลงไปเห็นแล้วเศร้ามากเลยอะเนี่ยดินเนี่ยค่ะมันโดนน้ำเนาะซัดแล้วก็ตอนนี้ค่ะมันก็กำลังจะแบบว่าทิ้งลงไปทั้งยวงเลยเพราะว่าระดับน้ำมาอย่างเงี้ยค่ะมันอัดเซาะเข้าไปนะคะแล้วมันก็ทำให้ดินเนี่ยค่ะแตกพอดินแตกเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็กำลังจะทิ้งสไลด์ลงไปดูดิค่ะเก่งแบบว่าพูดตรงๆเลยเก่งเศร้ามากเลยนะคะการที่จะมาพัฒนาตรงนี้มันก็ต้องใช้เงินนะคะค่อนข้างเยอะพอสมควรเก่งบอกได้เลยว่าเก่งเห็นที่ดินของเก่งเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูดิคะ เนี่ยบริเวณนะคะน้ำอะค่ะเซาะนู่นเห็นต้นมะพร้าวไหมต้นมะพร้าวตกลงไปนู่นแล้วนะเห็นแล้วแบบทำอะไรไม่ได้นู่นนะคะเนี่ยที่ดินของเก่งเนี่ยอยู่บริเวณเนี้ยเนี่ยดินนะคะมันเอาหน้าดินลงไปเนี่ยเศร้ามากเศร้าจริงๆเลยเนี่ยมันกำลังจะลงไปอีกก้อนหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆมันกำลังจะลงไปอีกก้อนหนึ่งแล้วเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยค่ะเก่งถึงบอกว่า เก่งอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ด้วยน้ำตา ต้องอดทนมากเลยดินที่ดินของเราดินของเรากำลังจะตกลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆบอกได้เลยค่ะเนี่ยค่ะกำลังจะแบบตกลงไป ไม่รู้จะทำยังไงนะคะก็ต้อง ฮะ พูดไม่ถูกนะคะเพื่อนๆดู นี่นะคะกินเวิ้งมะพร้าวตกลงไปนู่นมะพร้าวตกลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆโอเคถ้ายังไงก็เพื่อนๆก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เก่งนะคะเนี่ยค่ะดินกำลังร้าวนะ ร้าวแล้วเดี๋ยวก็จะตกลงไปอีกอะ เก่งบอกได้เลยค่ะว่าเป็นอะไรที่แบบ เจ็บหัวใจมากนะคะเจ็บหัวใจมากนี่กำลังจะสไลด์ลงไปแล้วเนี่ย เอานะ นะคะเพื่อน เหลือเท่าไหนก็เท่านั้นนะคะแล้วน้องทุเรียนที่อยู่ริมตลิ่งพวกนี้ค่ะไม่รู้จะยังไงเนาะนี่ก็กำลังฟื้นตัวเก่งอุตส่าห์แบบว่าเลี้ยงแล้วก็ทนุถนอมมาขนาดนี้กว่าจะได้ต้นขนาดนี้เรามากอดกันก่อน เนี่ยค่ะเรามากอดกันก่อนน้องเรียนของเก่งนะคะเก่งรักนะเก่งรักผลไม้ที่นี่เพราะผลไม้ที่นี่ค่ะต้นไม้ไม่เคยทำร้ายเก่งนะคะไม่เคยทำให้เก่งเสียใจเลยนะคะโอเค เนี่ยค่ะก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณเนี้ยตกไปก็ตั้งหลายต้นแล้วนะคะ น้องทุเรียนของเก่งดู ใกล้มากเพื่อนๆว่าไงใกล้ไหม ดูดิคะนะ อ่ะ นู่นนะคะที่ดินนะคะโดนซัดลงไปดินก็ถล่มมะพร้าวก็ตกลงไปนี่น้องเรียนถึงบอกว่าไม่อยากให้น้องเรียนไปน้องเรียนก็ตกไปตั้งหายไปตั้งหลายต้นแล้วสะสมมาหลายปีนะคะเนี่ย เก่งถึงบอกว่า เอานะ นะยังไงก็ช่างเถอะเก่งก็รักของเก่งอะ เราดูแลของเรามานะคะเพื่อนๆเราดูแลของเรามา อ่ะ ไปแล้วค่ะถ้ายังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เก่งแล้วกดติดตามไว้นะคะจะได้ไม่พลาดรับชมแล้วก็วิถีชีวิตนะคะของคนบ้านๆหรือว่าเกษตรนะคะอินทรีย์ของเก่งเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เก่งด้วย ชีวิตบ้านๆชีวิตที่ธรรมชาติไม่มีอะไรมากมายนะคะนี่น้องเรียนของเก่งนี่อยู่ตรงนี้ละ นะคะ อยู่ไม่กี่ก้าวอะค่ะดู เพื่อนๆก็ดูเอานะคะเนี่ย น้องเรียนของเก่งตรงนี้ กอดกันก่อนเนี่ยค่ะเก่งก็บอกแล้วนะเก่งก็รักของเก่งอะเก่งเลี้ยงดูของเก่งมานะคะเนี่ยค่ะน้ำอ่ะไปแล้วค่ะถ้ายังไงอย่าลืมนะคะเพื่อนๆกดติดตามไว้แล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อนกันสำหรับชีวิตเกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนส่วนผสมของเก่งนะคะ บ้านสวนธนนพัฒน์ดูนะคะจะเป็นไปในทิศทางใด เติบโตไปยังไงกับร่องน้ำกับน้ำมานู่นยอดป่ายอดเขายอดดอยนี่ทางน้ำผ่านล้อมรอบบ้านสวนเราไปแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมยังไงก็อย่าลืมเข้ามาเป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้เก่งในทุกๆวันด้วยไปแล้วค่ะรักเก่งด้วยนะคะเพื่อนๆของเก่งทุกคนอย่าลืมรักเก่งนะคะเก่งรักทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ